ผมคารมพลพรกลางครับ
ท่านรองคะโอ้โห
ครับ
ข่าวเนี้ย พอคนได้ฟังท่านรองพูดเนี่ย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับ
คนที่เคยตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์บางคนเนี่ย สิ้นเนื้อประดาตัวบางคนล้มละลาย บางคนแบบสูญสิ้นในหวังอะ มันมีหวังขึ้นมาเลยนะคะ ม
ครับผม
มันจะเป็นขั้นตอนกระบวนการยังไงคะ
ครับครับก็อันดับแรกนะครับก็ต้องต้องขอบคุณท่าน
ค่ะ
ผู้ดำเนินการทั้งสองนะครับผมขออนุญาตแนะนำตัวเผื่อหลายคนอาจจะยังไม่ได้คุ้นชื่อ
ค่ะ ค่ะ
คารมพลพรกลางนะครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกก็คือขอบคุณที่ได้ให้โอกาสมาชี้แจง
ค่ะ อืม
ในเรื่องข่าวที่ได้ นำเสนอกับประชาชนกับทางสาธารณะไปซึ่งเป็นเรื่องที่ดี ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าขณะนี้ปัญหาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยคือเป็นปัญหาใหญ่จริงๆผมเนี่ยคนใกล้ตัวหลายคนที่โดนนะคุณปุษยาครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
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 ตอนนี้ก็ปรากฏว่าเราก็ไม่รู้จริงๆว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้เลยว่าเอ๊ะเราจะมีโอกาสได้เงินคืนไหม
ใช่แทบ
จริงๆเรื่องเรื่องนี้นะครับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย เขาเรียกว่าการฉ้อโกงประชาชน การหลอกลวงอย่างเงี้ยมันเป็นความผิดมูลฐานครับ
ค่ะ อืม
มันเป็นความผิดมูลฐานเพราะความผิดมูลฐานเนี่ยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเรียกว่าสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
ค่ะ
ขณะนี้
หรือว่าปปงนั่นเอง อือฮึ
ปปงพูดให้ให้ง่ายๆคือปปงคนเข้าใจง่ายก็ปรากฏว่าปปงเนี่ยเขาได้ทำการยึดทรัพย์ของกลางรวมวันนี้นะฮะต้องเรียนเรียนเป็นข่าวดีเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะอือฮึ ค่ะ
คือ หกพัน ล้าน หกพัน ล้านนี่รวมทั้งเงินสดนะครับแล้วก็รวมทั้งทรัพย์สินไอ้เป็นหมื่นล้านหกพันล้านนี่คือเงินสดแล้วก็เป็นทรัพย์สินอีก
ค่ะ
สี่พัน ล้านรวมทั้งหมดนี่หมื่นล้าน
ค่ะ
หนึ่งหมื่นล้านนี่ปัญหามีว่าหลายคนที่สูญเสียเงินส่วนใหญ่สูญเสียเงินครับ ท่านผู้อำนวยการครับเป็นเงินนี่แหละที่เป็นเงินสดๆนี้อาจจะโดนหลอกไปเลยนะฮะแล้วก็
อืม ค่ะ
ก็หลายคนนี่แทบจะไม่คิดว่าจะได้เงินคืนแต่
ใช่
พอเป็นความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินมีเป็นความผิดมูลฐานคือการฉ้อโกงเนี่ยเขาจะเขาจะเอาพวกนี้ยึดมาไว้แล้วเขาจะมีขั้นตอนในการขอเงินคืนครับ ซึ่งเรื่องนี้มันมีกฎหมายเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินอันดับแรกนะครับ
ค่ะ
หนึ่งอันดับแรกต้องเรียนท่านผู้อำนวยการก่อนว่า คุณจะต้องเป็นคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
อะฮะ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ใช่ลักษณะเป็นแบบไปรับเงินมาโดยรู้อยู่สมรู้ร่วมคิดเขา
อ่า ไม่ใช่เป็นบัญชีม้า หรือว่าเป็นคนที่ไปหลอกให้เปิดบัญชีม้า
ใช่ ถูกต้อง
อือฮึ
ใช่คือคือคำว่าอ่ามีส่วนเกี่ยวข้องในบางบางบางครั้งการตีความเนี่ยเวลาไปสู่กระบวนการในการที่จะไปพิสูจน์เขาเรียกว่าพิสูจน์ความบริสุทธิ์นะท่านผู้อำนวยการมัน
ค่ะ
ค่ะ
มันต้องไม่เกี่ยวข้องจริงๆถูกไหมฮะอย่างเช่นคุณ
อือฮึ
บุษยาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กับอีกท่านหนึ่งชื่ออะไรนะลืม
บุษกรค่ะ
ค่ะบุษกร
ชื่อ อ่าคุณบุษยาบุษกร
สองบุตรค่ะเรียกง่ายๆก็ได้ค่ะท่านรอง
อ่าอ่าไม่เป็นไรฮะก็คุณบุษยาคุณบุษกรนี่โดนโดนเอาเงินไปเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่เกี่ยวข้องเลยเรามีสิทธิ์ที่จะไปขอเงินคืนอันนี้เขาเรียกว่ายื่นคำร้องที่ศาล คนที่จะยื่นคำยื่นคำร้องเพื่อจะยึดทรัพย์เอาเงินเข้ามาให้เป็นของแผ่นดินเนี่ย
ค่ะ
คือใครรู้ไหมฮะคืออัยการครับ มี
อ๋
ค่ะ
หน้าที่ตามกฎหมาย
อ ค่ะ
อ่าคืออัยการหลายคนไม่รู้เลยแล้วยื่นตอนไหนฮะเขาจะมีการรวบรวมครับเลขาปปงเนี่ยจะส่งไปให้อัยการอัยการก็จะมีขั้นตอนไปยื่นที่ศาลเพื่อให้ตกเป็นของแผ่นดิน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าพิสูจน์ไม่ได้เลยว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยคุณจะถูกยึดเงินแต่คราวนี้พอเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยเขาจะมีขั้นตอนครับเราไปยื่นที่ไหนอันดับแรกขอต้องส่วนใหญ่เนี่ยคนที่
ค่ะ
โดนหลอกก็ส่วนใหญ่เป็นผู้บริสุทธิ์คุณบุษยาคุณบุษกรครับ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งต้องไปยื่นผ่านสามช่องทางเดี๋ยวผมจะบอกระยะเวลานะฮะ
ค่ะ
อะฮะค่ะ
ว่าจะจะไปยื่นอย่างไร
รีบบอกเลยค่ะ ตอนนี้เขารออยู่เลยค่ะ
ท่านผู้ฟัง ท่าน
ท่านโฆษกท่านรอง
ท่านท่านผู้ฟัง จะได้เข้าใจคือหนึ่งคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องไปยื่นด้วยตนเองที่ปปง
อะฮะ
ค่ะ
นะครับอ่ามันจะมีแบบฟอร์มมีอะไรอยู่ปปงผมผมจำได้ว่ามันอยู่แถวแถวอ่า แต่ก่อนนี่มันอยู่แถวแถวอ่าอยู่แถวแถวสยามนี่นะฮะมี
ค่ะ
ค่ะ
อาคารอยู่แต่คิดว่าใช่อยู่ก็
อือฮึ
ยังที่อยู่ที่เดิมแล้วก็ยื่นที่สองก็ยื่นทางไปรษณีย์นะครับที่สำนักงานปปงที่ถนนพญาไทเนี่ยแขวงวังใหม่นะครับใช่ใช่ถูกต้อง
ใช่ค่ะเขตปทุมวัน ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อันนี้บังเอิญว่าอยู่อยู่เฉพาะทำเนียบบางทีไม่ได้แวะทางนู้นต้องขออภัยนะฮะแล้วก็ยื่นอีกอย่างหนึ่งก็คือยื่นทางอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อ๋
ค่ะ
วิธีการยื่นคือคุณต้องยื่นก่อนที่เขาจะให้ทรัพย์สินนี้ตกเป็นของแผ่นดินเขาจะมีขั้นตอนบอกอยู่
อ
การยื่นพวกนี้เนี่ยคือคนที่จะยื่นให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินคืออัยการครับคุณบุษยาคุณบุษกรครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้เสียหายแท้เข้าไปยื่นเลยครับเขาก็จะดูพอเราซึ่งมันพิสูจน์ไม่ยากหรอกครับว่าถ้าเราถ้าเราไม่เกี่ยวข้องจริงมันก็
อือฮึ
ง่ายๆเอาไปเราเอาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านไปเรายื่นคำร้องจะมีเจ้าที่บริการนะครับ พวกนี้โดยหลักแล้วก็ถ้าถ้าคิดว่าไม่ต้องการทนายนะครับอย่าไปไม่ต้องไปเสียเงินค่าทนายให้ไปที่สำนักงานช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายของสำนักงานอัยการเขาจะมีไอเขาเรียกอัยการสคชครับ
อือฮึค่ะ
ค่ะ
อืมพอเป็นอัยการเราก็สบายใจเพราะว่า อัยการนี่แผนกยึดทรัพย์ก็ว่ากันไปนะฮะส่วนแผนกที่ช่วยเหลือเขาก็จะมีคนที่ขอคืนเขาก็จะพิสูจน์ให้ว่าอ่ะไม่เกี่ยวข้องเขาก็จะเฉลี่ยเงินคืนให้คราวนี้มันก็ต้องมาเฉลี่ยสมมติว่าคือเราเราจะไม่รู้ครับว่า
ค่ะ
คนเงินที่ยึดได้มาสมมติว่าโดนหลอกไปสักหนึ่งล้านบาทคุณบุตรยา
ค่ะ
ค่ะ
คุณบุตรกร แล้วยึดคืนมาได้เท่าไหร่สมมติว่ายึดคืนได้ ยึดคืนได้ห้าแสนสมมติว่าของผมแล้วกันผมโดนหลอกไปหนึ่งล้านบาทยื่นห้าแสนเขาต้องมาเฉลี่ยครับ มาเฉลี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราต้องมาดูว่าความเสียหายของเราเนี่ยได้เงินคืนมาหมดไหมเพราะว่าบางบางครั้งนี่การที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาหลอกเนี่ยมันก็บล็อกทันนะคุณบุษยาคุณบุษกร
อืม
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
บางบางครั้งก็บางครั้งก็บล็อกไม่
บล็อกทัน อืม
อ่าบางทีเขาเรียกว่าบางทีมันไปเร็วมากระบบอิเล็กทรอนิกส์บางทีก็ไปคุณไปไปไปทำไปอ่าเรียกว่าเปลี่ยนเงินสดเป็นเงินดิจิตอลเห็นไหมฮะเราจะได้ยินอยู่ว่าเปลี่ยนไปเงินอ่าที่เป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บางทีเอาคืนมาไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อันนี้คือเป็นข้อมูลที่ ยืนยันแล้วก็ดีใจกับท่านที่สูญเสียนะครับเงินตั้งหนึ่งหมื่นล้านบาทนี้นะครับก็เรียกว่า โอ้ไม่ธรรมดานะครับที่จะ
อันนี้เราอัน
อันนี้คือใครอยู่ในข่ายเออที่ที่แบบสมมุติว่าใครจะรู้ไหมคะว่าเราอยู่ในข่ายที่เราเราเรา
ที่เรายึด อืม
รู้
ไปได้
เราต้องไปเราต้องไปดำเนินการโดยหลักแล้วบางที
ไปเช็ค เหรอคะหรือว่ายังไง
บางทีคนที่สูญเสียคนที่สูญเสียนี่มันต้องมีหลักฐานครับผมแนะนำว่าคุณต้องไปแจ้งความ
อะฮะ อาหนึ่งแจ้งความ
คือจะเป็นคดีไม่เป็นคดีสมมติว่าไม่รู้ตัวนะฮะ
ค่ะ
บางทีมันมาหลายรูปแบบเช่นวันๆนี่คุณบุษกรจะเห็นว่า เวลาโทรมานี่มาจากหน่วยงานไหนเช่นมาจากพัสดุค้างพัสดุค้างตกค้างขอให้ ใช้เขาเรียกว่าแอดไลน์มาจะนำส่งคืนอย่างเงี้ยเราก็ไปแจ้งความเพื่อเราจะได้มีเอกสารบันทึกประจำวัน
ค่ะ
นำไปขอคืน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมีหลายคนมากที่คิดว่าสูญไปแล้วแล้วไม่ไม่ไม่ได้มาอยู่ในระบบ
อือฮึไม่ได้ดำเนินการ
อยู่เฉยๆนะอายเขา
อือฮึ
โอ้ผมอายคุณบุษยามากเลยผมคารมรอง
อื ม
ค่ะ
โฆษกโดนหลอกวันนี้อ้าวไม่ต้องอายละไม่ต้องอายอายอายอดนะด้านได้อายอดนะอ่า
ค่ะ อา
ค่ะ
เราเราเข้าไปขอเลยเขาเข้าไปสู่ระบบเขาจะมีการตรวจสอบเพราะว่าต้องเรียนไม่ว่าจะหลอกอย่างไรนะครับมันจะมีหลักฐานอยู่ทางโทรศัพท์เรา
อือฮึ
มันจะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ อะฮะ
แล้วเงินส่วนใหญ่ถ้าหลอกทาง อิเล็กทรอนิกส์มันจะมาจากบัญชีครับคุณบุษยาคุณบุษกร
อืมอันนี้คือทั้งหมดต้องแจ้งความไว้ไว้ก่อนแล้ว
ค่ะ
ต้องแจ้งความแจ้งความเลยครับไม่ต้องอายครับไม่ต้องอายหรอกเพราะยุคนี้
นะต้องมีใบแจ้งความเนาะ
ค่ะ
แล้วนี่ถ้าเพิ่งไปแจ้งไม่ได้ใช่ไหมคะท่าน
อ๋อ อ๋อแจ้งได้ฮะไม่เกี่ยวฮะแจ้งได้เลยมันมันอยู่ที่ว่า
ท่านรอง เพราะว่าคุณผู้ฟังถามขอคืนเงินจากเรื่องอะไรได้บ้าง
ถูกต้องคือมันจะมีมีอยู่ครับว่าเงินที่ที่โดนหลอกไปมันก็มีประเภทส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นลักษณะที่ว่าโดนหลอกจากเรื่องอะไรเช่นบางคนก็หลอกลวงจากการขายสินค้าถูกไหมครับ
อืม ส่วน ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
บางคนก็หลอกลวงให้โอนเงินเพื่อไปหารายได้พิเศษบางคนก็หลอกให้กู้เงินไอ้ที่เยอะมากครับ
อือฮึ อาค่ะ
เช่นเช่นลักษณะว่าเช่นคุณบุษยาคุณบุษกรอยากจะได้เงินมาลงทุนทำ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี สักประมาณหนึ่งล้านอะไรอย่างนี้นะฮะก็
ค่ะ
อ่ะก็ก็ปรากฏว่ามันก็เป็นอีกแผนกหนึ่งหลอกให้ลงทุนผ่านอิเล็กทรอนิกส์ก็เกี่ยวกับเรื่องระบบคอมพิวเตอร์ค่าเสียหายเท่าไหร่
อะฮะ ค่ะ
เรื่อง เขาเรียกอะไรนะขอรับรางวัลอันนี้ก็เยอะมากนะครับขอรับรางวัลหลายร้อยล้านนะครับอันนี้
อา
ค่ะ
ก็คือกลุ่มทั้งหมดนี้
ไม่น่าเชื่อนะคะ อือฮึอืม
อันนี้คืออันนี้คือ
มัน ใช่ครับแต่
คนที่จะพิจารณาก็คือทางทางด้านของปปงใช่ไหมคะ
ปปงครับปปงเพราะเงินพวกนี้ถูกยึดไปจะต้องเข้าไปสู่ปปงครับ
อืม
เป็นความผิดมูลฐาน
ยังไงยื่นไว้ก่อนดีกว่าถูกไหมคะ
ใช่
ท่านคารม
คือคือคือไม่ต้องกังวลนะครับในฐานะที่ผมเป็นนักกฎหมายนะครับ
ค่ะ
อันดับแรกให้ท่านไปโรงพักที่ท่านอยู่
ค่ะ
สมมติว่าบ้านคุณบุษกรอยู่ที่วังทองหลางไปสน.ที่อยู่ในเขตของวังทองหลางอยู่ที่อำเภอบางบัวทองไปสภ.บางบัวทองพอพอแจ้งความเสร็จก็เอาหลักฐานนี้ก็มาปกงปมเขาก็จะขอตรวจสอบเขาอาจจะต้องเรียกเราไปสอบเพราะว่าการยื่นคำร้องขอรับเงินคืนนี่มันต้องพิสูจน์เพราะว่ามันเป็นเงินที่พูดตรงๆเงินนี่เวลามันไปรวมอยู่มันไม่รู้เงินใครเป็นใครเราก็ต้องดูจากหลักฐานสมมติบางคนโดนหลอกไปสี่หมื่นบางคนหลอกไปเป็นห้าหมื่นบางคนหลอกไปเป็นแสน
อือฮึ
อันนี้คือบุคคลต่อบุคคลหรือว่าเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์คะ
เราต้องไป ไม่บุคคลเลยฮะบุคคลที่โดน
บุคคลเดด้วยได้เลยอ่าคุณผู้ฟัง
หลอกลวง ต้องครับ หมายความว่าเวลาเขายึดมามันจะต้องมีที่มาของการยึดว่าถูกยึดจากกลุ่มไหน ถูกไหมครับเงินที่เขาไปยึดมาจากกลุ่มไหนกลุ่มหลอกลวงคือคือเขาจะมารวมที่เดียวกันแต่ว่าคดีพวกนี้มันจะมีเป็นคดีคดีคดีเราเข้าไปเราก็ต้องเข้าไปว่ากลุ่มที่คุณกำลังจะ ท่านท่านผู้รายการอาจจะสงสัยว่า เวลาเขาจะคืนเนี่ยเขาต้องคืนตามคดีใช่ไหม
ค่ะ อะฮะ
ใช่กำลังจะ
หมายถึงว่าหรือ
ใช่
สงสัยอยู่ไง
หรือคืนจาก
อือฮึ
อืม
เงินรวมอันนี้โดยหลักแล้วเนี่ยเขาจะโดยหลักแล้วเขาจะต้องดูว่า
ค่ะ
ถ้าผู้เสียหายเนี่ยครับพิสูจน์มันก็ต้องพิสูจน์จากว่า คนที่หลอกเราเนี่ยมันมีการได้เงินคืนไหมกับอีกอย่างหนึ่งอยากจะให้ไปเอาข้อมูลจากปปงให้ให้ชัดว่าลักษณะการคืนเขาจะคืนอย่างไรแต่ดีที่สุดเราเดินไปที่ปปงเรายื่นคำร้องเข้าไปเพื่อให้เกิดความชัดเจน
อือฮึ ค่ะ ให้แสดงตัวก่อนยื่นคำร้องก่อน อือฮึ
ถูกต้องครับอันนี้ให้ไปแสดงตัวที่ปปงเลยนะครับแล้วก็ปปงก็จะให้คำคำตอบชัดเจนว่าเราควรจะได้จำนวนเท่าไหร่
อือฮึ
แล้วเราจะต้องทำเอกสารอย่างไร
อ
แต่ที่แน่ๆตอื
อืม
ม
นนี้นะครับเราก็ต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่ทางรัฐบาลได้ตั้งใจที่จะเอาหนึ่งปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ค่ะ
สองเอาเงินมารวมว่าเพื่อคืนผู้เสียหายผู้เสียหายก็คือคนที่รับความเสียหายจากการกระทำความผิดฐานหลอกลวงฉ้อโกง
ค่ะ
ทางออนไลน์นะครับ
อืม
ครับผม
ก็
อ่าแต่ว่าต้องเรียนคุณผู้ฟังว่า คือไม่ได้ว่าจะได้ทันทีได้เลยแต่ว่ามันมีช่องทางแหละเออต้องบอกก่อนเดี๋ยว
ค่ะ ก็มีช่องทางก็มีความหวัง
คือคืออย่างนี้ฮะอ่าคือผมขออนุญาตจะเรียนอย่างนี้ครับคำว่าได้ทันทีหมายว่าการเอาเงินคืนนี่มันก็พูดหลายพูดพูดก็พูดนะครับหลายคนก็บอกว่าคืนแล้วได้เลยไหมการคืนเงินให้ให้ใครต่อใครเนี่ยฮะมันต้องพิสูจน์
อืม ค่ะ
ต้องพิสูจน์ด้วยอืม
เหมือนกันว่า เราอ่าได้รับความเสียหายจำนวนเท่าไหร่จากคดีอะไรนะครับอันนี้เขาลักษณะคือทางราชการมีหน้าที่จะปกป้อง สาธารณชนปกป้องคนที่โดนหลอกเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการพิสูจน์อาจจะช้าบ้างก็ให้ใจเย็นๆแล้วเราต้องถืออย่างนี้ครับคุณบุษกรครับ
ค่ะ
เราต้องถือว่ามันเป็นหน้าที่ของเราอย่างน้อยๆสมมติว่าเราหลอกลวงไปถูกหลอกลวงไปร้อยบาทคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ฮะเราได้คืนมาหกสิบบาท ก็ต้องถือว่าเราโอเคถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
เพราะเหตุว่าเพราะขณะที่เราหลอกลวงถูกหลอกลวงไปเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะตอนนั้นเราทำไมเราเผลอไปบางทีเราก็ เราก็ บางทีคนก็อยากได้เช่นอยากคิดว่าจะหลอกหลอกลวงลงทุนถูกไหมครับเอาเงินไปหลอกลวงลงทุนเพื่อจะดอกได้ดอกเบี้ยบางทีเราก็มีส่วนในการที่เผลอไผลไปเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยให้ถือว่าถ้ามันได้จำนวนเท่าไหร่เนี่ย เราก็เราก็ยังดีกว่าที่มันไม่ได้คืนทั้งหมดถูกไหมครับ
ดีกว่าไม่ได้เอาตรงๆอ่า
อ่าครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลโดยสำนักงานคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องดูแลให้เรียบร้อยแล้วก็เราก็ไปเข้าสู่กระบวนการการขอเงินคืนนะครับอันนี้ผมก็ดีใจด้วยนะครับแล้วก็อยากจะเสริมสักนิดหนึ่งว่าเราก็ควรจะระมัดระวัง ระมัดระวังในการที่จะ
ไปเผลอโอนเออ
ไปเป็นเหยื่อเราก็ไม่ต้องไปอยากได้เงินใครเราไม่ต้องไปอยากได้รางวัลเราซื้อของเราก็ระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ วิธีการของพวกนี้เนี่ยมันมีหลากหลายจน มันให้มันจะบอกเลยไม่ได้มันมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาแม้แต่การ
อือฮึ
เขาเรียกว่าให้บริการภาครัฐแค่แค่เปลี่ยนมิเตอร์ยังหลอกได้เลยจริงไหมฮะคุณบุษกร
ค่ะ
มันมันมันยังมาในรูปแบบแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ ต้องขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสได้ชี้แจงในเรื่องของการขอคืนเงินนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไปที่ปปงเลยครับไปที่ปปงเลยแล้วก็ท่านง่ายๆท่านไปลงบันทึกประจำวันไว้นะมันมีทั้งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไปที่โรงพักเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้ครับ
อะฮะ อือฮึ อือฮึแต่ว่าตอนเนี้ยค่ะ
ครับผม ครับ
สถานการณ์เนี่ย เอ่อ ดูแนวโน้มแล้วยังไงคะท่านคารม เท่าที่เราดูเนี่ยค่ะ เรื่องของการหลอกคอลเซ็นเตอร์เนี่ย มันลดลงคงที่หรือเพิ่มขึ้นคะ
คือ
สถานการณ์
อย่างนี้ครับเอาเอาเป็นว่าในฐานะที่ เป็นส่วนหนึ่งของคณะรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงมาก
ใช
และเป็นเรื่องที่เราต้อง
่
เราต้องช่วย คือหมายความว่าผมกำลังจะบอกว่าไม่ใช่รัฐบาลไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้กระทรวง เศรษฐเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยนะ ดี อี เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ได้ได้พยายามในการที่จะเขาเรียกว่า จับกุมร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งมีศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศของตำรวจแห่งชาติได้พยายามทำทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
แต่การกระทำความผิดพวกนี้บางทีเขาเรียกว่า บางทีก็อยู่ใกล้เคียงกับประเทศเพื่อนบ้านเรา
ค่ะ
อยู่ในอยู่ในประเทศเราก็เยอะ
อืม
หมายความว่าคนที่เป็นแก๊งต่างๆที่มาหลอกลวงนี่ก็มาเปิดมาเอา
คือหลอกกันเองนี่แหละ
เขาเรียก
ค่ะ
ไม่ใช่คนอื่นหรอก
ว่าที่ที่ทำงานอยู่บ้านเรา
ใช
อืม
ก็เยอะเพราะ
่
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังคือหนึ่ง ถ้ามันเป็นเรื่องที่ผิดปกติ ไม่มีฮะที่จะลงทุนถูกและได้เงินเยอะเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะคุณบุษกร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีสองเป็นเรื่องแปลกๆเอ๊ะเราไม่เคยไม่ให้ใครส่งพัสดุมาทำไมมีพัสดุตกค้าง ทำไมมาจากต่างประเทศเราก็ไม่ต้องไปแอด
ใช่ สด ๆร้อน ๆ เลยค่ะ เมื่อเช้าหนูก็โดนค่ะ ท่าน ค รอง
คือบอกได้เลยฮะลูกสาวผมเนี่ย
อืม
ค่ะ
ยังโดนเลยครับไม่รู้จะพูดยังไง
ค่ะ
ค่ะ
บางทีเสียภาษีอากรฮะขอเงินคืน
อัน ค่ะ
อืม
ได้ได้ เด็กบางคนนี่เขาบอกได้เงินคืนจากเงินภาษีที่จ่ายไปแล้วอันนี้ก็อย่าไปเชื่อครับ
ค่ะ
บางอย่างนี่ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้ผมเป็นคนที่ไม่ผมไม่เคยโดนนะฮะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีประสบการณ์บางทีก็บอกว่า โดนคดีนะคุณไป
ค่ะ
มีคดีอยู่นู้นนะครับอยู่อำเภอทางเหนืออยู่อำเภอนู้นอำเภอนี้ ถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่เกี่ยวข้องเราก็บอกเลยถ้าโดนคดีก็แจ้งความมาให้ตำรวจมาเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ อืม คุณคารมแล้วที่บัญ
เราต้อง
เขามีคุณผู้ฟังถามมาว่า เอ่อ ถูกคอลเซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินแต่คดีสิ้นสุดแล้ว คือคนติดคุกไปแล้วอะ แต่ว่าหมายถึงว่าคนที่
ครับ
ที่เป็นผู้ต้องหา อ่า อย่างนี้ติดต่อได้ไหม ได้เงินคืนไหม
ได้ครับได้ครับคืออย่างนี้ครับมันมีข้อกฎหมายนะครับอ่ามันจะมีข้อกฎหมายคือโดยหลักแล้ว
อ่า
หลังจากคำพิพากษาสองปีเกินไหมอันดับแรกดูก่อนนะ
อ
อาเกิน
หลังจาก
า
ไหมอือฮึค่ะ
มีสมมุติว่าคดีที่ท่านผู้ฟังถามมาเนี่ยผมผมเราถามกันโดยที่ไม่ได้ดูเอกสารเนี่ยสมมุติว่า
ติดคุกไปแล้วอา
ตัดสินไปแล้วที่บอกว่าตัดสินนี่ปีไหนล่ะถ้ายังไม่เกินสองปีไปขอได้ครับ
อา อ๋อไม่เกินสองปีนะคะคุณผู้ฟังนี่คุณผู้ฟังถามมา
อ่าไปขอได้เลยครับเพราะว่าคดีพวกนี้เป็นคดีที่หนึ่งถ้าเราเป็นผู้บริสุทธิ์จริงเขาก็ต้องพิสูจน์ได้แต่ทุกอย่างเพราะว่าการที่รัฐบาลเขายึดเงินมาเนี่ยเงินจะถูกกันไว้สองส่วนก็เรียน
อา ค่ะ
ทั้งสองท่านว่าแล้วก็เรียนท่านผู้ฟังว่าจะได้เข้าใจว่าเงินตรงนี้ไปไหนหลายคนสงสัยยึดแล้วเข้ากระเป๋าคนยึดไหม <laughs> ยึดเข้ากระเป๋าตำรวจไหมเข้ากระเป๋าปปงเงินนี้ไม่เข้าไปไหนนะฮะหนึ่งเขาจะมีกองทุนของปปงเนี่ยเราหลับใช้ในการที่จะมาปราบปรามสอง
ค่ะ
ไปกระทรวงการคลังเขาต้องแบ่งครึ่งกันครับ เพราะฉะนั้น
อืม
การที่เรา เป็นผู้เสียหายเนี่ยเราไปยื่นเขาก็ต้องเขาก็ต้องดูเราดูเอกสารจากเราเราเป็นผู้บริสุทธิ์เราเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้เสียหายตามกฎหมาย
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะบอกได้ว่าโดยหลักแล้วถ้าเราไม่ทราบ
ค่ะ
เขาต้องให้สิทธิ์เราในการพิสูจน์ว่าเราทราบล่าสุดอะไรแต่อย่างน้อยๆอย่าปล่อยให้เนิ่นนานเกินไปเราระยะเวลาสองปีนี่ก็ถือว่านานนะคุณบุษกร
ค่ะ
นานเพราะฉะนั้นเรารีบไปดำเนินการโดยดูจากไหนครับผมแนะนำอย่างนี้
อืมค่ะ
เอ่อเรื่องทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นนี่มันจะมีเอกสารครับ
อา
อย่างน้อยๆมันจะต้องมีต้นเรื่องแหละว่าสมมุติว่าเราถูกหลอกลวงให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นหลอกซื้อสินค้า
ค่ะ ค่ะ
หรือหลอกให้โอนเงินเพื่อจะไปลงทุนอย่างเงี้ยพอ
ค่ะ
ค่ะ
เราแจ้งความปั๊บเราก็จะมีหลักฐานไว้
นับหนึ่งตั้งแต่วันแจ้งความหรือนับหนึ่งตั้งแต่วันถูกหลอกคะ
และ อ๋อไม่โดยหลักแล้วคดีอาญานับตั้งแต่วันถูกหลอก แต่ว่ามันต้องรู้ตัวผู้กระทำผิด
อืม
คดีอาญาจะเริ่มเมื่อนับอายุความนี้นะหรือนับการนับหนึ่งแล้วกันเอาเอาเป็นว่านับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
ต้องรู้ตัวผู้กระทำผิดบางทีเรายังไม่รู้ว่าใครหลอกลวงเราเราก็แจ้งเป็นหลักฐานไว้หรือแจ้งเพื่อดำเนินคดีแต่ว่าที่จะนับจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องที่จะดำเนินคดีกับคนนั้นนี่เขานับจากวันที่รู้ตัวผู้ทำผิดอย่างเช่นคุณบุษกรไม่รู้เลยใครทำผิด
อืม
อืม
อย่างนี้ยังไม่นับนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่นับ
อ๋อ
แต่ว่าการยื่นคำร้องขอคืนเงินเนี่ยนะครับเราก็ต้องอ่าคือคดีพวกนี้เป็นคดีที่อยู่ในข่ายของการฟอกเงิน
ค่ะ
จริงๆเราไปเราไปตามตำรวจแล้วก็ไปปปงสองที่แค่นั้นนะฮะแล้วพวกนี้มันมีเว็บไซต์ที่เป็นของปปงเราเข้าไปถามได้ขอให้เป็นเจ้าหน้าที่จริงครับ
ค่ะ
แล้วก็ก็ต้องย้อนกลับอีกนะครับว่าเจ้าหน้าที่พวกนี้เขาจะไม่โทรมาบอกว่าคุณบุษกรคุณไปลงทุนผิดกฎหมายเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมาดำเนินคดีบอกก็ก็ต้องก็ต้องบอกเลยว่าก็มาเลยครับส่งหมายมาเลยต้องกล้า
อืม จะได้แล้วนะอา
ค่ะ
ต้องกล้าที่จะเล่นกับคนพวกนี้ครับว่าถ้าถ้าผมหรือว่าหนูหรือว่าอะไรอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
คุณดำเนินคดีมาเลยเพราะการดำเนินคดีทุกอย่างมันจะต้องมีคือเขาสมมติว่าเขาจะหมายเรียกใครมาตำรวจเขาต้องหมายเรียก
ค่ะ
หน่วยราชการที่เป็นหน่วยงานที่ดำเนินคดีเขาต้องมีหมายครับคุณบุษกรครับไม่ใช่
อืม
อืม
ว่าจะโทรมาบอกและโดยส่วนใหญ่ไม่มีทางครับที่เจ้าที่จะโทรมาบอกว่าคุณโดนคดีนั้นคดีนี้ให้สันนิษฐานไว้ก่อน
ค่ะ
ว่าถ้ามาแบบนี้คือแก๊งหลอกลวงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผมอยากจะขออนุญาตที่จะเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งก็คือคนที่น่าห่วงคือหนึ่งเด็กครับ
ค่ะ
หนึ่งเด็ก
อืม
สองคนที่มีอายุครับ คุณบุษกรคุณ
อืม ใช่ๆ
จะเห็นว่าท่านทั้งสองจะเห็นว่า คนแก่โดยเฉพาะคนที่เกษียณอายุเงินบำนาญก็เจอเยอะนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วท่านก็จะเก็บไว้ไงคะ
เงินบำนาญเงิน
ถึงจะเป็นข้าราชการระดับสูงก็จริง แต่ว่า เอ่อ ต้องยอมรับว่า
เดี๋ยวนี้
Gen Gen นั้นน่ะ ไม่ ไม่ ไม่ทันเรื่องของเทคโนโลยีไง
อย่าว่าแต่เจนนั้นเลยบางทีเราฟังเรายังเคลิ้มเรายังเชื่อเลย
อืม
อย่าว่าแต่รุ่นนั้นเลยขนาดเราเจอทุกวันเนี่ย
อืม
ท่านทั้งสองเห็นไหมครับว่าท่านทั้งสองเห็นไหมครับว่าบางทีเนี่ย
อืม
เราก็จะไม่น่าเชื่อว่าโดนหลอกสมมติว่าโดนหลอกสักห้าหมื่น
อืม
สามหมื่นสองหมื่นหรือหมื่นหนึ่งอันนี้เราก็พอเข้าใจได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ตามข่าวที่เราเห็นบางทีโดนหลอกยี่สิบสองล้าน
อืม ใช่
ใช่เป็นล้าน
เราเราแปลกใจไหมครับ
หนักสุดยี่สิบสองล้าน
โอ้ ห้าหมื่นก็ไม่ให้อ่ะดิฉันน่ะบอกเลย
เราเราต้องเข้าใจว่าพวกนี้
ไม่มีอะ ไม่มีให้
<laughs> ทำใจ
อ๋อไม่
ทำใจไม่ได้พี่ตังค์เยอะแต่หนูตังค์ไม่เยอะ
ส สบายใจได้เลยค่ะท่านรองโฆษก
คือเราแต่เราสบายใจเพราะเราตังไม่เราไม่มีให้ใช่ไหม
ไม่มีให้
อืม
แต่อันนี้
ไม่มีให้
เอานี้เราพูดเป็นข้อเตือนใจไว้ทุกท่านว่า
ค่ะ
ค่ะ
คนพวกนี้เขามีวิธีการครับเขามี
อืม
เออ
วิธีการหลอกล่อโดยเฉพาะคนที่อาจจะมีความกลัวครับอย่างที่ผมบอกว่า
ค่ะ
อา
คน ที่เป็นเจ้าที่เขาจะดำเนินคดีอะไรๆเขาต้องมีหมายครับ
ค่ะ
ขนาดคุณบุษกร หรือท่านทั้งสองจะขับรถนี่ยังมีใบสั่งมายังมีใบสั่งส่งมาที่บ้านเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใบสั่งยังหมดเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดมากเลยบอกว่าจะโดนยึดทรัพย์จะโดนนู่นโดนนี้ก็บอกว่าถ้าจะโดนก็ให้เป็นคดีก็ส่งเอกสารมาเลย
อืม
เราก็ไม่ต้องไปกลัวหนึ่งอย่ากลัวสองเราอย่าโลภ
ค่ะ ใช่มีอยู่สอง
มีเยอะนะครับบอ
อัน
อย่าง
กว่า
เนี้ยอย่าโลภเนี่ยสำคัญเลย
ใช่
มีมีเยอะนะครับที่
อืม
ของฟรีไม่มีในโลกต้องบอกเลย
มีเยอะ มีมีถูกต้องและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าส่งมาจากต่างประเทศทั้งที่ใครจะใจดีเอามรดกมาให้ตั้งไม่รู้กี่ล้านต่อกี่ล้านเราต้องเราต้องคิดเลยว่าเรื่องนี้คือเรื่องหลอกลวง
ค่ะ
ผมจะผมจะขออนุญาตปิดท้ายโดยที่บอกความเสียหายสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ว่าความเสียหายระหว่างหนึ่งถึงสามสิบมิถุนายนเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า มันมีความเสียหายที่อยากจะเป็นข้อเตือนใจนะครับแล้วทางการได้ ได้ติดตามกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่ากระทรวงดีอีหรือ ตำรวจที่เกี่ยวกับการปราบปรามป้องกันการทำผิดเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ มูลค่าความเสียหายเฉพาะเดือน มิถุนายนหนึ่งถึงสามสิบนะครับ สามพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันยี่สิบบาท
ค่ะ
สามพันนะไม่ใช่สามพันล้านไม่ใช่สามพันบาทนะคุณบุษกร
ใช่
สามพันล้าน
อืม
สามพันล้านเลยค่ะค่ะ
แล้วเฉลี่ยเฉลี่ยครับเฉลี่ย
ค่ะ
เฉลี่ย
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยร้อยสิบสี่ล้านหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้า
โอ้โฮ
มีคนพลาดพลั้งตลอดเวลาทุกวันนะฟังดูแล้ว
พันหกร้อยสี่สิบสามบาท ทุกวันที่เราคุยกันป่านนี้ไม่รู้ใครโดนไปบ้างนะฮะ
อืม เนี่ยขนาดคุณผู้ฟังบอกว่าฟังเราประจำก็ยังเผลอโอน
ผลการอายัดบัญชี ครับ ผลผลการอายัดบัญชีนี้จะบอกว่ารัฐบาลได้ทำจริงเนี่ยหมื่นกว่าบัญชีครับ
อื ม อ่ะ
ยอดการอายัดนี่อายัดไว้ทันนะพูดง่ายๆคือเอาเงินมาคืนผู้เสียหายทุกท่านนี่นะฮะ
ค่ะ
พันสี่ร้อยสี่ล้านละ
แต่ อืม
ห้าแสนสามพันเก้าร้อยสามอ่าสามร้อยบาท
ค่ะ
หนึ่งสี่ศูนย์สี่ห้าสามเก้าสามร้อยบาทพันกว่าล้านนะพูดง่ายๆ
พันกว่าล้านอ่ะ
อายัด ทันไว้แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับว่า มันมีสถิติของการหลอกลวงครับทั้งทั้งสองครับหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
หลอกลวงขายสินค้า
อ
อันนี้
ผมนี่เป็น
า
เยอะอันนี้เยอะจริง
คนที่ไม่ซื้อของทางไลน์
ค่ะ
ขายสินค้าที่มันเยอะแยะมากมายเราไปไปเห็นเดินไปเดินห้างเป็นให้คนขายเขาดีใจหน่อยดีกว่าไปซื้อ
ค่ะ
อืม
ของดีกว่าแต่ว่า
ค่ะ
ยุคนี้ก็เป็นยุคเทคโนโลยีคนซื้อของทางออนไลน์เยอะ
เราไม่มีเวลาไงแต่ได้ของไม่
ใช่
อืม
ตรงปกตลอดเลย
แล้วมันแล้วมันก็อะไรครับมันก็เป็นความสะดวกจริงไหมครับ
อืม
ใช่
อัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้เราก็ต้องยอมรับเราก็ต้องยอมรับว่าเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังสองผมจะขออนุญาตที่จะแนะนำให้น้องๆเพื่อที่จะได้บางคนเนี่ยเขากำลังหางานลองโดนหลอกอีกหลอกให้โอนเงินเพื่อหารายได้พิเศษเห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มูลค่าความเสียหายนี่โอ้โหห้าร้อยแปดสิบสามล้านเศษอ่ะไม่ใช่น้อยๆนะฮะ
ค่ะ
หลอกให้กู้เงินไอ้นี่ก็เยอะมากเช่นคนกู้เงินอยากกู้เงินไปคือคนบางทีนะทุกวันนี้กู้เงินทางไลน์ทางอะไรมันเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ร้อยกว่าล้านครับสองครับท่านทั้งสองครับ
อืม
อืม
หลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์อันนี้เยอะสุดครับ
อ
พันสี่ร้อยยี่
อืม
ืม
สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาท
ค่ะ
เยอะมากและหลอกลวงให้หลอกให้โอนเงินเพื่อเพื่อ
อ่ะ
ค่ะ
รับรางวัลหรือวัตถุประสงค์อื่นๆอีกสองร้อยสามสิบห้าล้านบาทเศษทั้งหมดนี้คืออะไรฮะคืออยากจะเรียนท่านผู้ฟังผ่านผ่านท่านพิธีกรทั้งสองว่า
ค่ะ
ค่ะ
รูปแบบที่มาหลอกลวงนี่มันพัฒนาตลอด
ค่ะ
บางทีราราชการไม่รู้จะตามทันไหมเพราะว่าเขาคิดครับ
ใช่ ๆ
เขารู้
ค่ะ
เขาคิดใหม่ทุกวันน่ะ
ว่าคนชอบยังไง
เหมือนแคมเพนเลยอะค่ะ
ถูกต้องครับ
อืม
แล้วแล้วผมก็เชื่อว่าท่านทั้งสองก็ตามไม่ทันผมก็ตามไม่ทัน
ค่ะ
อืม
ก็
มีหน้าที่อย่างเดียวหนึ่งเราเราอย่าโลภ
ต้องไม่โอนไม่โอนอันดับแรกอย่าเพิ่งโอน
ไม่โอนนะหนึ่งอย่าโลภ อ่าอย่าโอนครับแล้วก็ถ้ามันไม่แน่ใจ
หนูไม่กลัวแล้วหนูก็ไม่โลภด้วยค่ะ
เพราะว่าเราไม่มีให้โอน
ไม่โลภแล้วไม่กลัวด้วย
<laughs> หนูไม่มี
แล้วก็หนูไม่มีก็ยิ่งดีเลย
ใช่
ใช่ไหมครับคือคือเราต้องยอมยอมรับว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
บางทีบางทีคนที่อยู่ในภาวะลักษณะดังกล่าวโดยเฉพาะคนที่
ใช่ๆ
ที่เขาไม่ได้มีสังคมเยอะไม่ได้อาจจะไม่ได้ฟัง
ค่ะ
สื่อสารวิทยุ
บางทีก็ฟังแหละแต่ว่าไปฟังทางนู้นมากกว่าแล้วก็เคิม
ทัศน์
อืม
เขามีความสามารถด้วย
ได้อะไรเงี้ยอืม
เขามีความสามารถโน้มน้าวหลอกลวงด้วย
ก็ต้องระมัดระวัง ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ
ค่ะ อ่ะ
ถ้าผมจะเอาเป็นว่าขออนุญาตที่ที่จะแนะนำไว้ว่าถ้าเกิดผมจะฝากรายละเอียดไว้ถ้ามีอะไรผมจะขอเบอร์ของท่านไว้นะครับว่า
ได้เลยค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
การยื่นคำร้อง
ได้ค่ะ ค่ะ
ยื่นคำร้องเบอร์ผมนี่ท่านสามารถติดต่อได้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
อือฮึ
อันนี้ยืนยันได้เลยในส่วนของฝ่ายข่าวนี่ผมยินดีที่จะให้
ได้
ได้เลย
ข้อมูลเพราะ
ได้ค่ะ
ว่ามีอะไรจะได้สอบถามไปนะคะ
ในฐานะ
ได้ค่ะ
ได้ในฐานะ
ค่ะขอบคุณ
วันนี้
เป็นรอง
มากค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะท่านรองโฆษกคะ
โฆษกประจำสำนักนายก ได้ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ท่านทั้งสองครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
ค่ะ คุณคารม พล เอ่อพลพรกลางนะคะ
พลพรกลาง
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี